skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload กำลังกินลูกตะกัว กำลังยิงต่อสู้ ฉันต้องการหมอที่นี่
วง
กำลังมัดตัวพวกเขา
มีศัตรูตรง
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
เช็คพื้นที่ด้วย มีอีกทีมกำลังมา
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกลจากตำแหน่งมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว กำลังชาร์จเกราะ
skill ultimate พร้อมใช้แล้ว ใครอยากเห็นมันบ้าง น้องต้องการความช่วยเหลือ
กำลังโดนยิง ศัตรูหลายรายถูกน็อกแล้วฉันกำลังกวาดล้างแถวนี้
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ฉันถูก น็อกต้องการความช่วยเหลือ
คุณเป็นผู้ทำสถิติสังหารสูงสุดแล้วมีสมาธิดี
มี care package กำลังส่งมา
การต่อสู้ยังไม่จบ ลุกขึ้น care package กำลังมากำลังโดนยิง
เช็คพื้นที่ด้วย มีอีกทีมกำลังมา กำลังปล่อยระเบิดควัน ขอเวลาเดี๋ยว กำลังชาร์จเกราะ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม ฉันต้องการพลังชีวิตกำลังรักษา มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมา
กำลัง reload
พบเป้าหมายแล้วที่นี่
ถูกกำลังกินลูกตะกัว ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
กำลังตัดขาดรอยแยกเฟสกำลังโดนกำลังโจมตีเรา ศัตรูถูกน็อกแล้ว ช่วยด้วย
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
พบตำแหน่ง
เช็คพื้นที่ด้วย มีอีกทีมกำลังมา กำลัง reload กำลังชาร์จเกราะอยู่ กำลังกินลูกตะกัว กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
สังหารศัตรูที่ถูกน็อกแล้ว
จัดการรายสุดท้ายแล้ว ลุยต่อเลย คุณจะไม่เป็นไร ฉันมาช่วยแล้ว
พบเป้าหมายแล้วที่นี่ ความใส่ใจของคุณได้พิสูจน์แล้วว่ามีค่า กำลังรักษา
เอาไปลูกที่สอง
กำลังรักษา
กำลัง reload
กำลังรักษา อัลติเมทของฉันพร้อมแล้วเราจะไปเมื่อฉันให้สัญญาณ
รอบที่สอง
กำลังตัดขารอยแยกเฟส
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่
พบเป้าหมายแล้วที่นี่ กำลังยิงต่อสู้ กำลังมัดตัวพวกเขากำลังโดนยิง กำลัง reload พบเป้าหมายแล้วที่นี่
กำลัง reload
โปรดทราบ โคลิเซียมปิดแล้ว
เกราะของฉันหมดแล้วกำลังโดนยิง
กำลังถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกแล้ว อีกหนึ่งนาทีเรายังมีเวลา
ถูกซุ่มโจมตีถูกซุ่มโจมตีมีอีกทีมอยู่
กำลังรักษา
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ กำลังยิงต่อสู้ กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว อีกสามสิบวินาทีวง safe zone จะหดลงใช้เวลาให้ดี สังหารศัตรูที่ถูกน็อกแล้ว เรามีสิบวินาทีจงเคลื่อนที่อย่างมีแผน
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
กำลังรักษา
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload
มี care package กำลังมาไปที่จุดลงสู่พื้นกันเถอะ มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลัง reload
พบเป้าหมายแล้วที่นี่
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังกำลังกิน ลูกตะกั่ว ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว กำลังโดนยิง
กำลัง reload พบเป้าหมายแล้วที่นี่ กำลังโดนยิง
น็อกเป้าหมายแล้ว
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะอยู่
สังหารศัตรูที่ถูกน็อกแล้ว กำลังรักษา
กำลังชาร์จเกราะอยู่ กำลังรักษาอยู่คอยป้องกันฉันด้วย
กำลัง reload
เช็คพื้นที่พวกนั้นเล่นฉันแล้วฉันถูกน็อก
กำลังมัดตัวพวกเขา ทีมกำลังโจมตีเรา กำลัง reload การต่อสู้ยังไม่จบลุกขึ้น
ขอบคุณคอยระวังได้ดีมากกำลังชาร์จเกราะอยู่
กำลัง
ฉันต้องการพลังชีวิตกำลัง reload กำลังหยุดมีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม สามสิบวิมีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ กำลังรีมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ทำเครื่องหมายตำแหน่งที่อยู่ถัดไปของฉันแล้ว
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังมาไปที่จุดลงสู่พื้นกันเถอะ เครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมาแล้ว
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มี แบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มี Phoenix Kit ตรงนี้ มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวลสาม พบเป้าหมายแล้วที่นี่ ลูกระเบิด กำลังทำเครื่องหมายตำแหน่งที่อยู่ถัดไปของฉันแล้ว กำลัง reload เกราะของฉันหมดแล้ว
เรากำลังโดนยิง กำลังชาร์จเกราะอยู่ แล้วกำลังใช้ skill Double Time
กำลัง reload
กำลังกินลูกตะกัว กำลังยิงต่อสู้ จันการสังหาร
สังหารศัตรูที่ถูกน็อกแล้ว